สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดทำขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนิดนึงนะครับในภาวะที่อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยอ่อนค่าลงลดลงตามภาวะเศรษฐกิจแต่กลับทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ข้าวของแพงโดยเฉพาะอาหารการกินที่เราต้องซื้อหา เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักๆในการดำรงชีพนะครับ แล้วเราจะวางแผนรับมือยังไง ให้มีกินโดยที่ไม่ต้องหาซื้อหรือหาซื้อเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆสำหรับคนทำเกษตรหรือคนที่มีพื้นที่ไม่ต้องเยอะนิดๆหน่อยๆก็ได้แนวคิดของผมง่ายๆก็คือเราต้องหาพืชที่ปลูกเพียงครั้งเดียว ได้ทั้งอาหารเป็นทั้งผักสมุนไพรบำรุงร่างกาย และผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้ปุ๋ยไปในตัว แล้วพืชที่ว่ามันมีอะไรบ้างคลิปนี้ผมสรุปมาให้ 6 ชนิดที่ต้องหาติดสวนไว้ ไปชมกันเลยครับ1ละกล้วยครับกล้วยเนี่ยเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งของหวานเป็นผักได้ด้วยนะครับ กล้วย1ผลเนี่ยจะให้พลังงาน100แคลอรี่แถมยังมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่มากถึง3ชนิดไม่ว่าจะเป็นซูโครสฟรุกโตสและกลูโคสช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายแถมยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอย่างเช่นเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมรวมไปถึงพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินชนิดต่างๆมากมายเลยนะครับถึงแม้กล้วยเนี่ยจะจัดเป็นพืชล้มลุกก็ตามเป็นพืชอวบน้ำที่น่าติดสวนไว้มากๆนะครับเพราะว่าใช้เป็นอาหารคนก็ได้เลี้ยงสัตว์ก็ดีแถมยังมีแร่ธาตุต่างๆมากมายตามที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปนะครับเมนูที่ได้จากต้นกล้วยก็คือ1ละแกงหยวกครับที่อยู่ในต้นกล้วยนั่นแหละ 2. ต้มยำหัวปลี แล้วก็ตำกล้วยหยวกนึ่งนี่คืออาหารที่ได้จากต้นกล้วยส่วนประโยชน์ทางด้านเกษตรก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะนำต้นกล้วยเนี่ยมาหั่นรองพื้นหลุมอันนี้จะทำในช่วงหน้าแล้งนะครับหรือหั่นใส่โคนต้นรอบโคนต้น อันนี้ก็จะช่วยเก็บรักษาความชื้นรอบโคนต้นได้ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง 90% เลยทีเดียวครับเป็นปุ๋ยบำรุงดินชั้นดีหรือจะหั่นทำปุ๋ยหมักก็ได้พืชอย่างที่2ที่ควรมีติดสวนไว้ก็คือ ไผ่ครับ การปลูกไผ่นอกจากจะใช้ลำทำประโยชน์ได้หลากหลายไม่ว่าจะทำเฟอร์นิเจอร์ทำโครงสร้างบ้านไม้ไผ่เรายังได้อาหารที่ดีต่อสุขภาพมีแคลอรี่ต่ำนั่นก็คือหน่อไม้นั่นเองครับมีใยอาหารสูง แถมยังอุดมไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตกรดอะมิโนและแร่ธาตุต่างๆโดยเฉพาะใยอาหารนะครับช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีผลของการปลูกไผ่เนี่ยก็จะได้หน่อไม้สดซึ่งสามารถทำเป็นเมนูอาหารได้แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ต้มจืดหน่อไม้ เอาหน่อไม้มาต้มจิ้มน้ำพริก หรือทำหน่อไม้ดองหน่อไม้อบแห้ง เอาไว้กินข้ามฤดูกาลหรือกินข้ามปีก็ยังได้ครับ นี่คือแหล่งอาหารอย่างที่ 2 ที่ต้องมีติดสวนไว้ก็คือไผ่นั่นเอง อย่างที่ 3 ครับมะละกอ มะละกอเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายให้ผลผลิตไวในระยะเวลาประมาณ 8 เดือน เหมือนไผ่เลย เหมือนกล้วยเลยนะครับ ซึ่งมะละกอเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ไม้ยืนต้น แต่ก็เป็นพืชที่ให้ผลผลิตยาวนานติดต่อกันหลายปีนะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 ปี มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทั้งมะละกอดิบมะละกอสุกสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู โดยเฉพาะมะละกอดิบนะครับ ซึ่งจะมีสารเพปทิน ตัวนี้จะมีประโยชน์ก็คือช่วยย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนและไขมัน ช่วยชะล้างลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีการดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อีกทั้งสารเทนนินที่มีอยู่ในยางมะละกอเนี่ยยังสามารถนำมาหมักอาหารให้มีความอ่อนนุ่มทำให้เนื้อเปื่อยไวแถมยังยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางส่วนได้อีกด้วยครับ นี่คือพืชที่เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งสมุนไพร การปลูกมะละกอเนี่ยจะได้ผลมะละกอทั้งสุกทั้งดิบนำมาทำแกงส้มมะละกอ ส้มตำมะละกอแช่อิ่มที่เป็นอาหารหวานได้อีกด้วยนะครับ ประโยชน์ทางด้านการเกษตรเนี่ยก็คือจะนำมะละกอสุกมาหั่นรวมกับกากน้ำตาลอัตราส่วน 3 ต่อ 1 มะละกอสุก 3 ส่วน กากน้ำตาล 1 ส่วน ก็จะได้น้ำหมักมะละกอสุก อันนี้จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชป้องกันเชื้อรา และที่สำคัญช่วยเพิ่มความหวานให้ไม้ผลต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ผมเคยทำเป็นคลิปออกไปแล้ว แล้วก็เคยใช้ด้วยนะครับ ส่วนพืชอย่างที่ 4 ที่เป็นทั้งอาหารสมุนไพรแล้วก็ปุ๋ยในตัวเดียวกันก็คือขี้เหล็กครับ ขี้เหล็กเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วกินแล้วไม่เครียด เพราะว่ารสขมๆของขี้เหล็กเนี่ยมันช่วยทำให้เราเจริญอาหาร ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนยอดอ่อนดอกตูมของต้นขี้เหล็กเนี่ยจะมีสารที่มีชื่อว่าแอนไฮโดรบาราคอนซึ่งจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ แถมยังมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายทำให้คลายเครียดได้ด้วยครับ ส่วนเมนูที่ได้จากขี้เหล็กก็คือแกงขี้เหล็กครับ เมนูเดียวเลย หรือใครมีเมนูอย่างอื่นก็คอมเมนต์เสริมเข้ามาได้นะครับ ส่วนประโยชน์ทางด้านการเกษตรก็คือ ที่ผมปลูกไว้เนี่ยผมจะนำกิ่งหรือใบขี้เหล็กมาทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือไม่งั้นก็เอาไปรองพื้นหลุม เพราะว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันมีไนโตรเจนสูงครับ ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ช่วยเพิ่มออกซิเจนในดินทำให้พืชโตไวใบเขียว ส่วนพืชชนิดที่ 5 อันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือมะรุมครับ ชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลด้วยนะ มะรุมเนี่ยเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงครับ ซึ่งข้อมูลทางโภชนาการก็ได้ระบุว่ามะรุมเนี่ยจะมีโปรตีนมากกว่านมสดถึง 2 เท่านะ อุดมไปด้วยวิตามิน A แล้วก็มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม มีเส้นใยอาหารที่สูงครับ แถมยังมีแคลอรี่ต่ำ อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายมากถึง 8 ชนิดด้วยกัน อันนี้อย่าลืมหาติดสวนไว้นะครับ ส่วนเมนูที่ได้จากมะรุม ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเอาฝักมะรุมเนี่ยมาแกงส้มมะรุม หรือว่า เอายอดมะรุมเนี่ยมาลวกจิ้มน้ำพริก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่สามารถหาได้ง่ายจากสวนของเราเองนะครับ ส่วนประโยชน์ทางด้านการเกษตรก็คือมะรุมเนี่ยจัดเป็นพืชตระกูลถั่ว เมื่อเอาใบมะรุมเนี่ยมาผสมลงดินในแปลงปลูก หากโดนความชื้นก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไนโตรเจน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้รองพื้นหลุมนะครับ แถมยังมีคุณสมบัติที่สามารถป้องกันเชื้อรากำจัดเชื้อราได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ ควรหาติดสวนไว้นะครับ อย่างที่ 6 สุดท้ายครับ ต้นแค ต้นแคก็เป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกัน อันนี้จะมีแคลเซียมและธาตุเหล็กสูง มีโปรตีน และวิตามิน ไม่ว่าจะเป็นดอกแคยอดอ่อนนะครับนำมาเป็นเมนูอาหารได้ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่แล้วเมนูที่ได้จากดอกแคก็คือแกงส้มดอกแค แล้วก็ฝักอ่อนของดอกแคนี่ก็เอามาผัดได้ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกได้ ยอดอ่อนยิ่งอร่อยเลยนะครับ ส่วนประโยชน์ทางด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องทิ้ง เอาไปรองพื้นหลุม หรือนำมาหั่นทำปุ๋ยหมัก ก็จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนทำให้พืชของเราเนี่ย โตไวใบเขียวสดในเวลาอันสั้น โดยที่ไม่ต้องรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับ แถมต้นแคแก่เนี่ยยังสามารถนำมาเพาะเห็ดหูหนูได้ โคนต้นแคยังใส่เชื้อเห็ดตับเต่าได้ ทั้งหมดนี้ก็คือพืช 6 ชนิดที่ควรมีติดสวนไว้ เพราะเป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งผักสมุนไพร เป็นยารักษาโรค และเป็นปุ๋ยในตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ผมก็มีติดสวนไว้หมดแล้ว แล้วก็ได้ผลผลิตแล้วด้วย ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีหรือยัง ถ้ายังไม่มี ควรรีบหาติดสวนไว้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ